ตอนนี้ถ้าเกิดมันจะวิวัฒนาการอะไรอย่างเงี้ยสภาพแวดล้อมแบบว่ามันร้อนขึ้นเรื่อยๆอาจจะเป็นมนุษย์ที่ทนความร้อนได้มากกว่าหรือว่าป้องกันรังสีจากแสงอาทิตย์ได้มากกว่ามีขนเยอะขึ้นหรือสีผิวเปลี่ยนไป
พี่หนุ่มอยากเป็นคนที่รูปร่างดีสุขภาพดี
ได้หมดแหละครับอยากสีผิวไหนอยากผิวเรืองแสง
ทำได้หมดเลยเหรอ
อยากจะมีปีกงอกขึ้นมา
ใช่ครับ
เฮ้ย X-Men เหรอ
จริง
เขาใช้วิธีนี้แล้วมันทำให้เขารอดวิธีนี้มันก็ถูกสั่งสมอยู่ใน
ครับ
DNA จนกลายเป็นจริยธรรมของเขา
ครับ
ซึ่งก็ไม่เหมือนเรา
แต่มันก็เป็นพิสูจน์ได้ว่าเราเล่นบทพระเจ้าอะฮะ
ไม่อยากตายอยากจะอยู่สัก200 ปี
ถ้าเราเป็นซิลิคอนหายใจมาเป็นซิลิคอนไดออกไซด์ของแข็ง
ก็คงต้องหายใจออกมาเป็นเม็ดทรายคือถ้าเกิดว่าอนาคตเนี่ยมนุษย์จะตัดต่อพันธุกรรมแพร่ไปได้นี่มันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับ
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน .com หรือเข้าไปที่ Line @บางอ้อหรือ QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ หลายคนบอกว่ามนุษย์เนี่ย มนุษย์คนแรกเดินออกมาจากทวีปแอฟริกา
เรียกว่าไม่ใช่คน
อันนี้เคยได้ยินไหม
สมมุติฐาน
สมมติแต่ไม่ใช่คนแรกที่เดินออกมานะคนหลังๆแล้ว
ไม่ใช่คนแรกคนหลังๆต้องเข้าใจก่อนฮะเวลาเราใช้คำว่ามนุษย์นะฮะเราหมายถึงโฮโม
คนที่เดินมาจากแอฟริกาในคนหลัง
จุดๆๆเราเป็นโฮโมเซเปียนบนโลกมีหลายโฮโมฮะในอดีตแต่ปัจจุบัน
น่าจะเคยได้ยินแบบโฮโมนีแอนเดอร์ทัลโฮโมอิเล็กตัสเนาะ
เหลือแค่โฮโม เซเปียน
จุดแยกของเราคือจุดแยกที่เผ่าพันธุ์มนุษย์แยกกับไพรเมทชนิดอื่นจุดหนึ่งก็เกือบ 2-3 ล้านปีที่แล้วนะตอนนั้นยังไม่เป็นมนุษย์เรียกว่ายังคล้ายๆลิงแต่ไม่มีหางเป็นลิงไร้หางแล้วกันถ้าคนไทยแปลภาษาไทยแปลคือลิงไร้
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่ลิง
หาง ลิงเป็นอีกสปีชีส์หนึ่งไพรเมททุกชนิดยังอยู่ที่แอฟริกา
ครับ
ต้องอธิบายนะว่าไพรเมทคืออะไร
แล้วโลก ไพรเมทเป็น
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษของมนุษย์
ไอ้ไพรเมทกับลิงเนี่ยต่างกันยังไง
ไพรเมทเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์และลิงก็คืออย่างว่าไพรเมทอยู่ตรงนี้ฮะแต่ว่าอนาคตมันอันเนี้ยอีกเส้นหนึ่งมันจะเป็นลิง
อ่า อ่า อ่า
เส้นหนึ่งมันจะเป็นมนุษย์
มีสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ไม่ใช่ลิงที่จะพัฒนาไปเป็นไอตัวสองแขนสองขา
คือต้องเคลียร์ก่อนนะว่าเราไม่ได้มาจากลิงแต่เรามีอะไรนะ
บรรพบุรุษร่วม
ร่วม
ร่วมกับลิง
กัน
ไอ้ไพรเมทขอเปรียบเทียบเป็นสัตว์สักชนิดหนึ่งที่คล้ายได้ไหม
เลี้ยงลูกด้วยนมนั่นแหละ
เป็นใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเล็กๆเดินสี่ขาเลยเหมือนหนูผีเนี่ยอยู่ดีๆแบบผ่านไปหลายล้านปีกลายมาเป็นลิง
เหมือนหนู แต่มันไม่ใช่ตัวนั้นกลายเป็นลิงทั้งหมดมันแยกเยอะมาก
อ๋
มันแยก
แต่ว่าลูกหลานมันสักตัว
อ
มันเลย
หนึ่ง
มาจากตรงนั้น
มีคำศัพท์ครับว่าต้นไม้แห่งชีวิตลองนึกถึงต้นไม้แตกกิ่งก้านสาขาครับ
ครับ มนุษย์กับลิงต่างกันยังไง
มาต่างกันไงต่างกันยังไง
บรรพบุรุษร่วม ถ้า DNA ก็ต่างกันแค่ไม่ถึง 2% จริงๆไม่ถึง2งานวิจัยใหม่ๆ1กว่าเองด้วยซ้ำ
เราถอดคู่มือของ DNA มาได้แล้วว่าเราตรงกัน
เออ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 
ความมหัศจรรย์ของ DNA ไม่พอฮะผมสามารถไล่ไปยังบรรพบุรุษผมที่อยู่ในแอฟริกาได้ว่าเขาเดินทางออกมาตอนไหนครับนี่แหละครับพลังของ
นะ เออ
DNA และวิทยาศาสตร์
DNA การตรวจวิทยาศาสตร์ตรวจสอบพันธุกรรม
กรรมอย่างเผ่าพันธุ์เราชื่ออะไรฮะ Homo sapiens
ครับ
sapien คือสปีชีส์เราสปีชีส์คืออะไรสปีชีส์คือแต่งงานกันมีลูกกันได้โดยไม่มีการผิดเพี้ยนทางพันธุกรรม
ครับ
แต่ถ้าเกิด Homo sapien ไปแต่งงานกับ Homo จุดๆๆมันอาจจะมีปัญหา
แต่ถ้าใกล้ๆยังพอได้เช่นล่าสุดเพิ่งได้รางวัลโนเบลไปปีที่แล้วศาสตราจารย์ที่ได้รางวัลโนเบล
เออ
พาโบ
ฟาโบศาสตราจารย์ฟาโบ ในการวิจัยของเขาอะ โฮโมนีแอนเดอร์ทัลกับโฮโมเดนิโซวานสองเผ่าพันธุ์เนี่ยคนละสปีชีส์กันแต่โฮโมเหมือนกันแต่สามารถผสมพันธุ์มีลูกกันได้จริงๆสาเหตุเพราะว่าเขาห่างกันไม่มากเขาห่างกันคือเขาแยกสายพันธุ์ไม่กี่แสนปีฉะนั้น
ครับ
DNA เขายังจากห่างกันไม่มากคือจริงๆแล้วมันไม่ได้ตัดที่คำว่าสปีชีส์ถ้าพูดจริงๆคือจะผสมพันธุ์ได้ไม่ได้ตัดกันที่ความแตกต่างของ DNA ถ้า DNA ต่างกันมากเกินไปก็เข้ากันไม่ได้ต่างกันน้อยๆหน่อยก็เข้ากันได้
ครับ ครับ ครับ
มันต่างกันตรงนั้นถ้าห่างกันมากๆ
เออ
ห่างกันมากจะผิดพลาด
ตอนห่างกันมากๆก็จะผิดพลาดอาจจะพิการหรือไม่ได้เลย
อย่างสมมุตินะครับม้าผสมกับลาได้ล่อไม่สามารถมีลูกได้
ล่อเป็นหมัน
ล่อเป็นหมัน
การที่ผสมพันธุ์แล้วออกมาเป็นพิกลพิการลูกไม่ได้
ขอ เล่าได้ไหมฮะผมเคยตรวจ DNA ผมมี DNA 2% ของผมไปตรวจที่สหรัฐนะฮะ
ครับ
ผมมี DNA 2% ของผมเนี่ยไม่ใช่โฮโมเซเปียน
เอ้าเป็นอะไรอ่ะ
โฮโมนีแอนเดอร์ทัล
เนี่ยเท่า
ตัวอะไร
เป็นโฮโมอีกประเภทหนึ่งเป็นมนุษย์เราเจอฟอสซิลของเขาครับเป็นมนุษย์ที่มีรูปร่างท้วม แบบเตี้ยแล้วก็มีค่อนข้างหนา
อ๋อ
ถึงไปทางคล้ายๆลิงแต่ว่าจุดไฟเป็นพูดได้มีศิลปะในผนังถ้ำแต่โครงกระดูกเขาแตกต่างกับโฮโมเซเปียนอย่างเห็นได้ชัด
ใช่ครับ
ผมมี DNA ของเขาอยู่ 2% เพราะ
ซึ่งมีหลายคนที่มี DNA
มี 2% แต่ผมมีสัดส่วนมากผิดปกติเมื่อเทียบกับคนเอเชีย
ของโฮโมอื่นๆ ในร่างกาย
แสดงว่าบรรพบุรุษอันใกล้เป็นชาวยุโรป
ผมแปลกใจเหมือนกัน
เออ
แต่ผมมาเลื่อนดูว่าผมมีเชื้อชาติ 0.1% นะฮะ 0.1%
คืออะไรมีเชื้อชาติ 0.1 มี
โปรตุเกสและสเปน
0.1% เป็นโปรตุเกสและสเปน
เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นส่วนโค้ดที่มีนีแอนเดอร์ทัลอยู่ส่งทอดมาจากของฝั่งโปรตุเกสและสเปนที่อยู่ในเลือด
เออเออ
ผมเช็คเลยผมเช็คได้ว่าเนี่ยผมนะฮะ DNA มหัศจรรย์ไหมฮะนักวิทย์สมัยนี้บอกได้เลยว่าบรรพบุรุษคุณมาจากไหน
เออ
เขาบอกว่าผมเป็นไทยลาว 60% มีจีน 30% เวียดนาม 10% นอกนั้นอย่างอื่นผมเขารู้ยันว่าเมื่อ5รุ่นที่แล้วบรรพบุรุษผมอยู่ที่จีน3รุ่นต่อมาอยู่ที่เวียดนามแล้วค่อยเข้าไทยมาเมื่อกี่ปีก่อน
เอ้า
ผมมีญาติกี่คนที่มีบรรพบุรุษร่วมกับปู่ทวดของปู่ทวดที่ยังอยู่ที่อเมริกา 1,000 กว่าคนผมนามสกุลเลี่ยนพาณิชย์แต่ญาติผมที่ DNA ตรงกันขึ้นในบัญชีนามสกุลลีเลี้ยวคล้ายกันหมดเลย คือเขามาจากแยกมาจากทวดของปู่ทวดผมอะ
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
ผมแซะนิดเดียวสถิติครับเคยอันนี้ไม่ใช่ในไทยเขาสำรวจย้อนหลังไปประมาณ5รุ่นนะถ้าคุณย้อนหลัง5รุ่นก็คือเกินยุคกลางเนาะ5รุ่นก็นานๆก็400-300-400
เออ
ปีเขาบอกว่าประมาณแทบจะ6 ถึง 7 ใน 10คุณจะมี ปู่ทวดของทวดของทวดร่วมกันตอนนั้นเขาสำรวจยุโรปอ่ะ
อืม
คือตอนยุโรปคนมันน้อยนะตายมันเยอะแล้วเราเพิ่งมามีประชากรเยอะๆได้ไม่กี่ร้อยปีนี้เองไงแบบ
ครับ ครับ
รู้สึก5 หรือ 6 รุ่นน่ะเขาบอกคุณมีโอกาส 70% ที่คุณจะมีปู่ทวดทวดทวดร่วมกัน
อืม
อะไรอย่างที่บอกว่าความเป็นญาติ
ก็พูดง่ายๆคนไทยทั้งประเทศอ่ะคือ ถ้าไล่ไปสัก7
อาจจะ
รุ่น8 รุ่นคุณมีโอกาสที่จะเป็นญาติพี่น้องกันอ่ะ
ก็ลองไปตรวจ
ใช่ใช่
DNA กันได้นะครับ
อยากจะไปตรวจนะฮะ DNA เพื่อรู้ว่าเราเป็นญาติใครอะไรยังไงนะฮะหรือว่าเมื่อหลายรุ่นก่อนเคยอยู่ที่เนี่ยเหมือนกับที่นิกพูดนะก็ทำได้แล้วในปัจจุบันเทคโนโลยีมันไปถึงแล้วและที่เรากำลังพูดถึงก็คือว่าสิ่งนี้มันทำให้เราจำแนกแล้วก็พูดถึงวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตมาได้
ผมเลยเป็นลูกผมรู้เป็นลูกผสมของ
ข้ามกันได้แต่ได้อยู่
เออ
เซเปียนกับนีแอนเดอร์ทัล
ดีดีดีเรื่องนี้ดีนะเป็นเรื่องของวิวัฒนาการสิ่งมีชีวิตนะ
แล้วเราก็ไล่แบบเนี้ยไม่ใช่แค่ในมนุษย์ไงเราไล่ไปถึงไล่จนข้ามเผ่าพันธุ์ได้เลยว่า
อืม ไก่
ข้ามได้เลย
ตุ๊กแกสัตว์เลื้อยคลาน
ไปจน
ได้เลยครับ
อะไร
ได้เลย
ว่ามันร่วมกันเป็นต้นไม้แห่งชีวิตมันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงมี
เอาเป็นว่า
DNA เหมือนกันทำไมเราถึงใช้เซลล์ในลักษณะเดียวกันทำไมเราถึงมีดวงตาเหมือนกันทำไมถึงมีปอดเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะมัน
DNA สารพันธุกรรมเรา
ครับ
มันเหมือนหนังสือ มันเหมือนหนังสือเล่มเลยเวลาเรามีลูกมีหลาน
ครับ
หนังสือนั้นก็ถูกก๊อปปี้ไปใส่ลูกใส่หลานและการก๊อปปี้ทุกครั้งมันจะมี จุดผิดพลาดหรือที่เราเรียกว่าการ
กลาย
กลายพันธุ์
ครับ
แล้วพอมันแตกไปเยอะๆมันก็มีการจุดผิดพลาดเยอะ
ครับ
ถ้าพูดแบบง่ายๆว่าเราไล่สาย DNA ได้ยังไงก็เหมือนกับว่าเรามานั่งเทียบสมุดของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดใครผิดพลาดตรงไหนผิดพลาดตรงไหนเราสามารถรู้ได้เลยว่าใครเป็นต้นฉบับใครลอกใครมาใครเป็น
ครับ
copy 3 copy 4 แล้วจริงๆแล้วการผิดพลาดเนี่ยไม่ใช่ผิดพลาดมั่วๆโดยมันจะมีแบบคาบการผิดพลาดว่าสมมติภายใน
อืม
1,000 รุ่น จะเกิดผิดพลาด1ครั้งแถวๆนี้
อืม
เรามีสมการทางคณิตศาสตร์มาคำนวณด้วยซ้ำ
คือเขา สม มาคำนวณเรื่องนี้เลยเราเลยสามารถใช้ข้อมูลพวกนี้ไล่ได้เลยว่าใครมาจากไหน
ซึ่งความองค์ความรู้พวกนี้ครับเราเลยเอามาใช้ตัดต่อพันธุกรรมข้าวพืชหรือสัตว์ที่เราใช้กินกันอยู่ทุกวันนี้ มนุษย์เราเปลี่ยนตลอดครับเราเปลี่ยนแปลงตลอดอีกหมื่นปีข้างหน้าผมอาจจะไม่มีนิ้วแบบนี้ก็ได้มนุษย์เปลี่ยนแปลงตลอดครับสิ่งมีชีวิตไม่เคยหยุดนิ่งถ้าหยุดนิ่งคุณหยุดวิวัฒนาการ คุณอาจจะไม่เปลี่ยนกายภาพภายนอกแต่คุณเปลี่ยนภายใน
เฮ้ยแต่เราก็เป็นมนุษย์แบบนี้มาสัก
200,000
100,000 200,000 ปีแต่เดิมไม่เป็นงี้เหรอ
ไม่เหมือนกันสิทีเดียว
300,000 ปีสมองน้อยกว่านี้เล็กนิดนึง
สมองน้อยกว่านี้ครับ
แล้วก็ท้ายกว่านั้นเคี้ยวเยอะกว่านี้คือ
ลำไส้ใหญ่ยาวกว่านี้ไม่มีไส้ติ่งยาวกว่านี้ทุกวันนี้ฮะทุกคนมีกระดูกส่วนที่เป็นหางอยู่นะ
เป็นก้นกบเล็กๆนั่นน่ะเหรออ๋อ
ครับนั่นคือร่องรอยของหางของบรรพบุรุษที่มันติดมา
เหรอ
เคยเห็นเพื่อนบางคนไหมเพื่อนผมบางคนขยับหูได้เหมือนวัวเหมือนอะไรอย่างนี้แหละผมมีคน
เนี่ยพี่หนุ่มทำได้
นั่นแหละฮะคือสิ่งที่มันหลงเหลือมาจากยุคนั้น
เหรอ
บางคนหายไปแล้วบางคนยังเหลืออยู่
ครับ บางคนหายไปแล้วบางคนยังอยู่ หรือแม้แต่ฟันคุดเนี่ยฮะทำไมเราต้องผ่ากัน
โบราณมากเลย
เพราะว่าฟันคุดเนี่ยฮะมันถูกออกแบบมาให้เคี้ยวเนื้อดิบ
อืม
ปัจจุบันเราไม่ใช้แล้วเราไม่ได้กินเนื้อดิบแล้วเราเลยต้องคอยถอนมันตลอด
เพราะฉะนั้น
อนาคตมนุษย์จะเปลี่ยนไปไม่ทางใดทางหนึ่ง
เปลี่ยนไป
โอ้โห
มนุษย์ในอนาคตจะเป็นยังไงอ่ะผมเชื่อเลยว่าเรา
โอ้ ชีวะ
เพราะว่าความเป็นไปได้จากตอนนี้ถ้าเกิดมันจะวิวัฒนาการอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะอยู่ที่สภาพแวดล้อมหรือพื้นที่อย่างเช่นคนที่อยู่บนภูเขาสูงๆก็
เต้เดาดิ อืม ครับ
ทนกับแรงดันอากาศได้ไม่เหมือนกับคนที่อยู่ข้างล่างและหรือว่าสภาพแวดล้อมแบบว่ามันร้อนขึ้นเรื่อยๆอาจจะเป็นมนุษย์ที่ทนความร้อนได้มากกว่าหรือว่าป้องกันรังสีจากแสงอาทิตย์ได้มากกว่ามีขนเยอะขึ้นหรือสีผิวเปลี่ยนไป
ครับ ครับ อื
หรืออะไรแบบนี้มากกว่าครับ
ม จะเป็นไปได้ไหมว่าเราเก่งขนาดแบบตัดต่อพันธุกรรมมนุษย์ในยุคหน้าเนี่ย
ตอนนี้เราตัดได้แล้วครับ
เป็นไปได้แต่ว่าใช่แต่ว่าเรามีเรื่องจริยธรรมการทดลอง
<laughs> ตอนนี้ก็ทำได้แล้วครับ
อ๋อเป็นข้อห้ามอยู่เหรอ
อยู่
จริงๆเทคโนโลยีปัจจุบันเราตัดต่อพันธุกรรมได้แล้ว
ทำได้ครับแต่ผิดกฎหมาย
ใช่แต่ทำได้ครับ
ผิดกฎหมายเหรอ
ผิดกฎหมายทั่วโลกเลยเขาเลยไม่
ไม่สมมุตินะพี่หนุ่มอยากเป็นคนที่รูปร่างดีสุขภาพดี
ได้หมดแหละครับอยากสีผิวไหนอยากผิวเรืองแสง
ทำได้หมดเลยเหรอ
อยากจะมีปีกงอกขึ้นมา
ใช่ครับ
เฮ้ย
จริง
ตัดต่อได้ตั้งแต่ในครรภ์นะ
ตั้งแต่ในครรภ์
อืมทำให้เด็กไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเลย
X-Men เหรอ X-Men เหรอ
น่าจะเรียกได้
ก็ทำได้แล้วครับแต่กฎหมายไม่ให้ผ่าน
ใช่ครับ
คือตอนนี้
ไม่แล้วไม่อยากป่วยอยากจะแบบแข็งแรงตลอดชีวิต
ผิดจริยธรรม
ทำได้
แต่ยังไม่มีการทดลองในมนุษย์จริงๆเราทดลองในสัตว์
กันหนูเราอย่างล่าสุดนะครับมีการปลูกเขากวางบนหนู
ในหนู ก็ทำให้เขากวางงอกบนหัวหนู
งอกออกมาจากหัวหนู
อันนั้นข่าวจริงเหรออ่านเหมือนกัน
ข่าวจริงฮะข่าวจริงครับ
แต่เขามันไม่สวยอ่ะ <laughs> แต่มันสวยมันเป็นสารบางอย่างที่มันอย่างเงี้ย
เราแต่ไม่ได้สวยแล้วกัน
แล้วมันก็ทำให้หนูใช้ชีวิตยากนะเพราะว่ามันต้องรอดเข้านู่นเข้านี่ติดเขา
ที่เรา
ใช่ครับแต่มันก็เป็นพิสูจน์ได้ว่าเรา
ตัวเอง อืม
เล่นบทพระเจ้าอะฮะ
เราเรียนบทว่าจะ
อืมอืม
เล่นบท
มันได้แหละ
ที่เราพูดถึงเรื่องรหัสพันธุกรรมเราเข้าใจรหัสพันธุกรรมของมนุษย์แล้วมากๆแล้วว่าแต่ละตัวมันทำงานยังไงตอนนี้เราสามารถไปเปลี่ยนตัวหนังสือมันได้เองแล้วอยากให้เป็นแบบไหนค่อนข้างได้เยอะแล้วล่ะแต่จะ
พระเจ้า
ไม่อยากตายอยากจะอยู่สัก200 ปี
เอาเรื่องนี้ติดอยู่
อันนี้อาจจะเป็นปัจจัยอื่นๆครับนอกจาก
ติด
ปัจจัยอื่น
นี้
ติดนั้นติดอยู่เพราะว่าอันนี้มันเป็นคำสั่งในการสร้างโปรตีนสร้างตัวตนให้เรา
ติดอยู่
อยากจะบินได้เหมือนนก
เป็นยังไง อาจจะต้องไปลองผิดลองถูกแต่กว่าจะไปถึงมันต้องมีชีวิตที่ล้มเหลวก่อนเคยดูเรื่องเอเลี่ยนไหมเอเลี่ยน4อ่ะเอเลี่ยน4ที่เขาพยายามตัดต่อนางเอกอ่ะแล้วครั้งหนึ่งนางเอกตัวที่สมบูรณ์ไปเปิดเจอห้องมีตัวอย่างที่ล้มเหลวเต็มไปหมดแล้วต้องใช้ชีวิตอย่างทรมาน
ตัดต่อก็ลองผิดลองถูกกันไป
ตัวอย่างที่ล้มเหลวเต็มห้องไปหมดคือเขาก็
โอ้
เรา
กลัวเป็นอย่างนั้นมัน
อืมอืมเข้าใจเข้าใจ
มันผิดจริยธรรม
ไม่สามารถแบบตัดต่อตรงนี้แล้วก็สำเร็จเลยเพราะมันต้องลองผิดลองถูกอีกเยอะแต่เรามีวิธีที่น่าจะเป็นไปได้แล้ว
แนวคิดหลายอย่างของวิทยาศาสตร์ไม่ถูกเขาเรียกว่าละตามทำนองของธรรมแล้วกันครับอย่างปัจจุบันก็มีการเสนอว่าทำครรภ์เทียมไหมเพราะว่าตอนนี้ผู้หญิงต้องคลอดลูกมันเป็นภาระถ้าจะให้ผู้หญิงเท่าเทียมกับผู้ชายผู้หญิงต้องไม่ท้องแล้วก็ถ้าเอาเด็กไปอยู่ในครรภ์เทียม ก็ชายก็เท่ากับหญิง
ไว้ในเครื่อง
ไว้ในเครื่อง
อืม
ผมเคยได้ยินอยู่นะเรื่องพูด
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำได้หมดแหละครับเราติดเส้นจริยธรรม
แต่ว่าเอา เออจริยธรรมก็จะบอกว่าเดี๋ยวแม่ลูกเขาจะผูกพันเขาจะอะไร
ความถูกต้องเหมือนว่าอะไรที่ได้มาง่ายๆก็อาจจะทิ้งไปง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยฮะมันซับซ้อนครับเพราะว่ามนุษย์เรายังไม่พร้อมกับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นอย่างผมเคยมีโอกาสได้ไปที่
อืมเออก็จริงก็จริง อืม
MIT นะครับมหาวิทยาลัยแมสซาชูเซตส์เทคโนโลยีของที่สหรัฐเขาก็มีแนวคิดจริงจังเลยนะฮะให้หมูเนี่ยอุ้มบุญเด็กท้องหมูสามารถบรรจุเด็กได้9คน
อืม
เราจะทำไหม ทำได้จะทำไหมผู้หญิงไม่ต้องคลอดลูก
โอ้โหแล้วลูกเราไปเกิดมาจากหมูนี่ก็คิดมากเหมือนกันนะคือเราก็ต้องคิดมากเหมือนกันนะ
ใช่ปะ แต่ผู้หญิงไม่ต้องท้อง
เด็กจะเรียกหมูแม่ไหม
และอะไรคือความเท่าเทียมระหว่างชายกับหญิง
แต่ DNA ทุกอย่างก็เป็นของเด็กอยู่
แต่ไม่เป็นเด็กฝากครรภ์ไปกับสัตว์
แค่รับสารอาหารจากหมูมาแค่นั้นแหละรับสารอาหาร
อืมอืมอืม
ทำได้หมดแหละครับไก่สีชมพูปลาเรืองแสงต้นไม้เรืองแสง
ทุกวันนี้ทำได้แล้ว
ทำได้แล้วครับข้าวที่เรากินกันทุกวันนี้ต้นไม้ที่เราปลูกผ่านการตัดต่อมาแล้ว
มัน อืมอืม
กล้วยที่เรากิน
กล้วยที่เรากินกล้วยสังเกตไหมฮะทำไมกล้วยไม่มีเมล็ดเพราะเราตัดมันมาเรียบร้อยแล้ว
อะไรก็ตามข้าวโพด
อืม
ไม่เหมือนกล้วยป่าที่มีเมล็ดกล้วยเราเป็นหมัน
อืม
ถูกไหมฮะมันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือมันทำได้หมดแหละครับถามว่าอนาคตมัน
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราตัดต่อพันธุกรรมพืชเราผ่านกฎหมายแล้วในอนาคตข้างหน้ามันมีความเป็นไปได้ไหมฮะที่ไอ้เรื่องนี้มันจะเอ้ามนุษย์จะได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลจะได้แบบอยู่ดีมีสุขแบบไม่มีโรคภัยไข้เจ็บตลอดทุกคนก็ suffer กับการไอ้ยคนนี้เกิดมาหน้าตาดีคนนี้หน้าตาไม่ดีเอามันเท่าเทียมไปเลยเกิดมายุคใหม่ฉลาดเหมือนกันนะสติปัญญาเท่ากันสุดท้ายไม่ตายเอาไม่ต้องป่วยไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลไม่เป็นมะเร็งไม่เป็นโรคนู้นโรคนี้
น่ากลัว น่ากลัวเหมือนกันนะ
แล้วถ้ามันต้องใช้ทุนมันก็ไม่ได้เท่าเทียมกันทุกคนอยู่ดีนะครับ
ก็ต้องใช้ทุน
สุดท้ายก็มีบางคน
อืม
มีชีวิตยาวนานหรือว่าคนแบบมีชีวิตสั้นกว่าคนอื่น
อืม อืมอืม
ไอ้เรื่องผ่านกฎหมายทำเนี่ยในอนาคตมันอะไรเกิดขึ้นได้บางทีความเชื่อสังคมเปลี่ยนอะไรเปลี่ยน
ครับครับ
ก็อาจจะเฮ้ยเรื่องนี้ก็ทำได้สิอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ทำได้ฮะแต่ว่า
อาจจะเป็นสังคมส่วนใหญ่คิดว่าก็ทำได้
ตอนนี้มันติดเส้นตรงนั้นอยู่แค่นั้นเอง
ครับ
ในอนาคตสมมุติถ้าผมเป็นมนุษย์ใน
แต่จริงต่อให้เส้นผ่าน
ครับ
อนาคตแล้วผมอยากไปดาวอังคาร
ครับ ครับ
ดาวอังคารเนี่ยอากาศมันบางมากกว่าที่เราเคยพูดกันไปนะฮะว่ามันบางเท่ากับความสูงอากาศเหนือพื้นผิวโลก50กิโลเมตร
ครับ ครับ ครับ
อ่ะ ผมก็อาจจะตัดต่อพันธุกรรมลูกผมให้ทนต่ออากาศบางได้อ่ะมันก็จะมีคือถ้าเกิดว่าอนาคตเนี่ยมนุษย์จะตัดต่อพันธุกรรมแพร่ไปดาวนี่มันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับเพียงแค่ว่าเบสพื้นฐานจากจริยธรรมในตอนนี้มันน่าเป็นห่วงแค่นั้นเองอย่างที่พูดไปอย่างเรื่องเอาหมูไปอุ้มครรภ์ก็อย่างเริ่มมันเห็นไหมมัน
อืม อืม ครับ อืมอืมอืม
ตัดต่อพันธุกรรมเด็กมันก็น่ากลัวนะฮะ
ครับ
ในความคิดของคนในยุคปัจจุบัน
ครับ ครับ <laughs>
มันก็จะติด เนี่ยมันก็จะกลับมาติดตรงนี้อีกแล้ว
เออ เออเออ
แล้วถามว่าอ้าวแล้วเอเลี่ยนมีจริยธรรมหรือเปล่า
เออ
เป็นไอเดียใช่ไหม
เขาวิวัฒนาการมาเพื่อมีจริยธรรมหรือเปล่าจริงๆมันจะมีว่า
ใช่
มี
ไม่จำเป็นต้องมีจริยธรรม
หนังสือการศึกษาว่าจริยธรรมในมนุษย์มาจากไหนในทางวิทยาศาสตร์
ครับ ครับ
คือมันการมีจริยธรรมทำให้สปีชีส์เรารอด สิ่งมีชีวิตอื่นที่รอดได้โดยไม่ต้องอาศัยจริยธรรมเขาก็จะไม่ develop จริยธรรมมา
ผมเคยได้ยินว่าหลักฐานของการแสดงความเป็นมนุษย์อะคือการพบเจอฟอสซิลของคนแก่ ที่ฟันเนี่ยเคี้ยวอะไรไม่ได้แล้วแสดงว่ามันมียุคหนึ่งที่มนุษย์ดูแลคนแก่โดยการเคี้ยวอาหารให้
อืม อืม
อันนั้นเขาก็บอกว่ามันคือหลักฐานของความเห็นอกเห็นใจหรือจริยธรรมที่อาจเกิดขึ้นมาในสักครั้งหนึ่งเวลาในประวัติศาสตร์
แต่สิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะมีภูมิปัญญานะระดับหนึ่งคือเอาเรียกง่ายว่าสัตว์ที่มีความฉลาดระดับหนึ่งนะเขาก็จะเป็นสัตว์สังคมที่จะดูแลกันอยู่แล้วไหมพี่ยกตัวอย่างเช่นช้างลิงหรืออะไรเงี้ยเขาจะมี
แต่ไม่ดูแลตอนแก่เคยได้ยินเรื่องสุสานช้างไหมครับ
ครับ
คือช้างเนี่ยมันจะมีเส้นทางการอพยพแต่ละปีมันจะมีช่วงของมันอาจจะเคยได้ยินเรื่องเล่ากันว่าช้างที่แก่จะแยกตัวออกจากโขลง
ครับ ครับ ครับ
แล้วไปตายคนเดียว
ครับ
เห็นไหมมันก็คือการเดินตามเพื่อนฝูงไม่ทันในทางแล้วก็
อืมอืม ครับ
ล้มหายตายจากแต่มันเรื่องนั้นไม่ได้เกิดกับมนุษย์มนุษย์ไม่ได้ทิ้งคนแก่แบบที่ช้างทิ้ง
อืมอืม ครับ
ม้าลายเหมือนกันม้าลายนี่โหดกว่า
ครับ
ม้าลายนี้ ถ้าป่วยหรือแก่ถึงจุดหนึ่งจะถูกขับออกจากฝูงเลยหรือจะให้ไปเป็นตัวล่อจระเข้เลยจะรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยต้องเป็นตัวล่อจระเข้
ตอนข้ามแม่น้ำ
มันเหมือน ตอนข้ามแม่น้ำอะไรเงี้ยมันเหมือนกับเซตจริยธรรมเราถูกพัฒนาไม่เหมือนกันเราเปรียบเทียบสิ่งมีชีวิตในโลกก็ได้
อืม อืม
ต่อให้สัตว์สังคมอย่างพวกนั้นในเส้นทางวิวัฒนาการของเขาเขาใช้วิธีนี้แล้วมันทำให้เขารอดแล้วมัน
อืม อืม
work
ครับ
วิธีนี้มันก็ถูกสั่งสมอยู่ใน DNA จนกลายเป็นจริยธรรมของเขา
ครับ
ซึ่งก็ไม่เหมือนเรานี่ขนาดดาวดวงเดียวกันนะถ้าต่างดาวบางทีอาจจะแบบมีจริยธรรมคนละแบบกันอย่างเงี้ย
เออ
ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดว่าสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นกับมนุษย์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวหรือไม่นะฮะฝากให้คิด
เอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตนะฮะและแน่นอนว่าเราพูดถึงสิ่งมีชีวิตบนโลกแล้วก็พูดถึงสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นในจักรวาลด้วยความเป็นไปได้อะไรต่างๆนานานะฮะก็วิเคราะห์กันถกกัน
ดาวฤกษ์นะฮะที่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดเนี่ยมีชื่อว่า Proxima Centauri นะฮะหรืออยู่ในกลุ่มดาว <coughs> คนครึ่งม้านะฮะมองเห็นได้จากซีกโลกใต้เป็นดาวฤกษ์เหมือนดวงอาทิตย์เลยนะแต่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเพราะมันเป็นดาวฤกษ์ที่มีขนาดเล็กและค่อนข้างสลัวเมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ตรวจพบเจอว่ามีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งโคจรอยู่รอบดาวฤกษ์ Proxima Centauri ในเขตที่ไม่ร้อนหรือหนาวจนเกินไป
เหมือนเรา
เหมือนเรา
อ่า
และดาวเคราะห์ดวงนั้นมีขนาดและมวลใกล้เคียงกับโลกอย่างน่าประหลาดใจ
อ่า
หรือระบบดาวที่ใกล้เราที่สุดใกล้ระบบสุริยะที่สุดเนี่ย จะมีสิ่งมีชีวิตต่างดาวอยู่นักวิทย์ตื่นเต้นกับเรื่องนี้มาก
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดที่ดาวดวงอื่นเราสามารถพบสารชีวโมเลกุลได้
ครับ
แล้วมันเกิดกระบวนการบางอย่างในสภาพแวดล้อมที่ทำให้สารชีวโมเลกุลมันรวมกันกลายเป็นสารชีวโมเลกุลขนาดใหญ่เกิดเป็น DNA เกิดเป็นสารพันธุกรรมได้อาจจะมีการทำงานร่วมกันเกิดเป็นเมตาบอลิซึมขึ้นมาในร่างกายได้
ครับ
ก็อาจจะมีสิ่งมีชีวิตบนดาว ดวงต่างๆได้เหมือนกันครับ
ที่มีลักษณะคล้ายเรา
พูดยากครับ
พูดยากมาก
แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้เรามีตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่มีพื้นฐานมาจากคาร์บอนเท่านั้น
พวกเราเนี่ยใช่ไหม
หมายความว่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกครับจะมีธาตุคาร์บอนอยู่ในร่างกาย
ใช่ครับ
ทุกดาวไหมมีคาร์บอนเนี่ยคือทุกดาวไหมทุกดวงไหมส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่สุดมากหรือน้อยแค่นั้นเองครับแต่ทุกดวงมี
อืมอืม มีทุกดวง
แค่มากหรือน้อย
ใช่แล้วธาตุที่สามารถประกอบเป็นโมเลกุลที่ซับซ้อนได้และหาง่ายที่สุดในจักรวาลเราก็พวกคาร์บอนพวกไฮโดรเจนออกซิเจนอะไรที่เราพูดไปเพราะมันเป็นธาตุที่หาง่าย
ครับ
ไม่ใช่ธาตุทุกตัวในตารางธาตุจะประกอบเป็นโมเลกุลที่ซับซ้อนได้ จะเป็นธาตุบางตัวเท่านั้น
สมมุติไม่เป็นคาร์บอนเป็นอะไรได้อะสมมุติง่ายๆสักอันหนึ่ง
มัน
ที่แบบ
นี่แหละครับอันนี้คือความยากเพราะเราไม่มีตัวอย่างอื่นเลย
เออ
ดังนั้นความเป็นไปได้มีทุกอย่างเลย
ธาตุเหล็ก
ครับ
แบบ Transformer
ก็เยอะนะ
ก็เยอะมันมีเยอะแต่แบบว่าการจะรวมเป็นโมเลกุลอะไรที่มันซับซ้อนแบบนั้นได้แบบหลากหลายแบบอะมันก็ยากอยู่เพราะ มันมีพันธะโคเวเลนต์ได้ไม่ครบได้ไม่หลากหลายเท่าคาร์บอนอย่างนี้ก็กัน
อืม
ทำไมถึงโลกเราถึงเป็น carbon base มันก็จะมีเหตุผลอยู่ว่าเพราะคาร์บอนหนึ่งมันหาง่ายในเอกภพนี้เป็นธาตุอะตอมไม่เยอะมันสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายโปรตอนไม่กี่ตัวรวมตัวกันได้แล้วมันมีพันธะโคเวเลนต์ได้หลายรูปแบบมันเหมือนกับเป็นตัวต่อเลโก้ที่ประกอบได้หลากหลายมากแต่ถ้าเอาความรู้เราไม่รู้ว่าจะธาตุอื่นๆที่จะ
ครับ
เรา
ประกอบให้มันซับซ้อนขนาดฟังก์ชัน ความคิดความอ่านจิตสำนึก
นอกเหนือจากคาร์บอนมันจะเป็นอะไรได้บ้าง
อืม
มันยากเหมือนกัน
มันยากครับแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าธาตุไหนสามารถทำได้
ไม่รู้เพราะเราก็ไม่มีตัวอย่างถูกไหม
ความรู้ทางด้านเคมีจะบอกได้เลยว่าสิ่งมีชีวิตนี้จะใหญ่ได้แค่ไหนจะทนอุณหภูมิได้แค่ระยะทางประมาณไหนจะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมหายใจอย่างไรเพราะว่าเคมีมันบอกได้หมดเลยครับ นะสมมติเราบอกว่าสิ่งมีชีวิตเป็นคาร์บอนเรารู้ละคาร์บอนต้องอาศัย น้ำ
ใส่น้ำในการทำละลาย
อืม
สารต่างๆเพื่อสกัดพลังงานมาใช้
ถ้าสมมติว่าสิ่งมีชีวิตนั้นเป็นซิลิคอนที่มีพื้นฐานเป็นซิลิคอนสิ่งมีชีวิตนั้นต้อง
อืม อืม
ก็ถ้าเกิดหายใจด้วยออกซิเจนก็กลายเป็นของแข็ง
เพราะว่าเรานึกภาพเราคาร์บอนหายใจออกซิเจนเข้าไปออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์
ใช่
เป็นอากาศแต่ถ้าเราเป็นซิลิคอนเราหายใจเข้าไปหายใจมาเป็นซิลิคอนไดออกไซด์
เออ แข็ง
ของแข็ง
ก็คงต้องหายใจออกมาเป็นเม็ดทราย
<laughs> ซิลิคอน
ฟืดฟืด
<laughs> ใช่
เคมีเลยครับใช่
ฟืด
ก็นั่นแหละครับถ้ามันไม่ใช่พื้นฐานเป็นคาร์บอนทุกคนจะตื่นเต้นมากมันแสดงถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆและเรามาเทียบเลยว่าจะเป็นตามอย่างที่ความรู้ทางด้านเคมีเราบอกหรือเปล่า
อืม
มีอันนึงที่ไม่ใช่คาร์บอน
Transformer
Transformer และเอเลี่ยนเมื่อกี้เราพูดถึงว่าซิลิคอน base ใช่ไหม
อ่า
เอเลี่ยนในหนังบอกเลยว่าซิลิคอน
เอเลี่ยนที่น่ากลัวหัวยาวๆฟัน
หัวยาวๆ
อ๋อนั่น silicon base เหรอ
Xenomorph ในหนังบอกเป็น silicon base
อ๋อเหรอเอาแล้วทำไมซิลิคอนมัน
เขาก็เอาความรู้จากความเอา base ที่เรารู้ใส่จินตนาการเข้าไป แต่จะบอกก่อนว่าผมคิดว่าทำไมฮอลลีวูดเลือกซิลิคอนเพราะว่าถ้าบอกว่าถ้าไม่ใช่คาร์บอนหลายๆนักวิทย์หลายๆคนก็บอกว่าลองลงมาอาจจะเป็นซิลิคอนน่าจะเป็นซิลิคอนเพราะว่าซิลิคอนเป็นหนึ่งในธาตุที่สามารถสร้างพันธะโคเวเลนต์ได้ซับซ้อนใกล้เคียงกับจริงๆเหมือนกับคาร์บอนเลย
เพราะเป็นธาตุหมู่เดียวกัน
ธาตุหมู่เดียวกันใช่แต่ว่า
หมู่สี่
อ่ะ
พันธะมันอ่อนแอกว่าคาร์บอนก็คือถ้ามันเกิดขึ้นในโลก แบบอดีตแต่ซิลิคอนมันจับตัวไม่ได้เพราะซิลิคอนไปจับตัวออกซิเจนจับตัวอะไรเนี่ยพันธะมันอ่อนแอเจอน้ำมันก็สามารถสลายได้ในขณะคาร์บอนมันไม่สลาย
เออ
อะไรอย่างนี้แต่ในหนังเขาก็เลยว่าเอาเป็นซิลิคอน base แล้วกันซึ่งมันก็ make sense ต่างจากซิลิคอนมันจะทนกรดบางอย่าง
ทนกรดแล้วก็ทนอุณหภูมิได้สูงหนาวร้อนมากจัดได้เย็นจัดได้ตามคุณสมบัติทางเคมี
ได้สูงมาก ใช่
น้องๆ FC นะไปเรียนกันวิทยาศาสตร์กันเยอะๆนะถ้าฟังพี่ๆเขาไม่เข้าใจแล้วเนี่ยคือ
เดี๋ยว
ง่ายๆว่าสิ่งมีชีวิตจะสร้างขึ้นจาก carbon base ง่ายที่สุด
เท่าที่เรารู้ใน
นะเท่าที่เรารู้
ถ้าเดี๋ยว
ตอนนี้
นะ
อย่างที่ผมพูดสิ่งมีชีวิตดาวศุกร์และดาวอังคารก็อาจจะเป็นแบคทีเรียเหมือนกับโลกถูกไหมฮะ
ครับ ถูก
แต่ว่าเขาโดนตัดไปกลางทาง
อืม
ด้วยปัจจัยทางสภาพแวดล้อมคิดดูโลกก็มหัศจรรย์นะฮะ
ครับ ครับ
4,000 ล้านปีของห่วงโซ่ที่ไม่เคยถูกทำลายของสิ่งมีชีวิต
ครับ
ไม่เคยมีเหตุการณ์ไหนทำลายสิ่งมีชีวิตบนโลกได้นอกเสียจากว่าเรากำลังทำลายตัวเราเองด้วยภาวะโลกร้อนและสงครามนิวเคลียร์
ผมว่านิวเคลียร์ ผมว่าทำอะไรแค่มนุษย์
อวสานโลกโลกาวินาศจบ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ